พวกคุณต้องตามประกบนายอย่าให้คลาดสายตา เพราะนายประเมินมีแนวโน้มจะพกอาวุธมาด้วย
ครับนาย
นายประเมินเป็นคนรักชีวิตตัวเอง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเขา เขาไม่ทำอะไรเสี่ยงๆหรอกค่ะ
คุณหนูเองก็อย่าประมาทนะครับ
พาจะระวังตัวค่ะ
ผมใจร้อนเองไงพี่พวกพี่อย่าถือสาผมเลยนะนะพี่นะ
จากที่คุณเล่ามา พวกเราฟังแล้วก็พอเข้าใจนะ
คุณหงุดหงิดเพราะคุณถูกทวงหนี้ ก็เลยมาหงุดหงิดใส่นายของเรา
ด่านายเราว่าสารเลว
โอ้ยพี่ผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษให้ผมเจอเจ้านายพี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปขอโทษเขาเอง ให้ผมไปกราบเขาเลยก็ได้นะพี่นะไม่งั้นผมตายแน่พี่นะ ผมขอโทษนะพี่
เมื่อกี้ได้ยินว่าใครจะกราบเท้าฉันเหรอ
อยากเจอนายผมไม่ใช่เหรอครับ นี่ครับ นายผม
ไงคะ ไปทำอะไรผิดมาล่ะ ถึงขั้นขอกราบเท้าฉันเลย
ถ้าเล่นตลกอะไรฉันไม่เชื่อฉันไม่มีทางเชื่อ
เราจ่ายหนี้ให้ผู้ชายคนนี้ไปเท่าไหร่นะ
ห้าล้านครับ
เงินพิเศษในคาสิโนล่ะ
สิบล้านครับ
ฉันรู้ทุกเรื่องของนายขนาดนี้เนี่ย ยังจะหาว่าฉันมาเล่นๆอยู่หรือเปล่า
เออ เธอจะเป็นใครจะทำอะไรฉันไม่สน แต่จ่ายค่าสินค้าฉันมา เป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอก็จ่ายมาดิ
ไปกราบอัฐิคุณพ่อคุณแม่ฉันซะ
ไม่เห็นจะยาก
รับสารภาพว่านายร่วมลงมือฆ่าพ่อกับแม่ของฉัน
พูดเรื่องอะไรฉันไม่ได้ทำอย่ามาหาเรื่องกันดีกว่า ฉันพูดด้วยดีๆแล้วนะ จ่ายเงินฉันมาอย่ามาหาเรื่องกัน
โทษสมรู้ร่วมคิดมันจะเบากว่าบงการฆ่าของนาซีนะถ้าเกิดว่านายรับสารภาพกฎหมายก็จะลงโทษนายน้อยลง
ก็ฉันบอกเลยไงว่าฉันไม่ได้ฆ่าฉันไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น ถ้าอยากจะมีเรื่องก็ได้แต่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ได้ฆ่าระวังจะโดนแจ้งข้อหา
บัคกะบูอินเตอร์